ตื่นแต่เช้าละกบเขียดแซวแซวล้างหน้าสีแขวแบกบักจกลงนา มีสวนหน่อยหน่อยเก็บผักเต็มกะตาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่สารเคมี
คุณลุงบุญมีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวคุณลุงบุญมีเป็นยังไงสบายดีเนาะ
สบายดีอยู่ครับกันเรื่อยๆตามอัตภาพแหละครับ
ได้ข่าวว่าเป็นแฟนรายการคักเลยบอกครับเนี่ย
ครับครับผมเบิ่งมาโดนแล้วครับแต่ว่าผมเล่นโทรศัพท์บ่เป็นนะผมจะไปเบิ่งแบบไรพอดีลูกหลานเมียแน่ลูกหลานเนี่ยเขาเป็นเด็กสมัยใหม่นะเขาก็มาให้เขาเปิดให้เบิ่งคุยไปเลยครับ
โอ้เอ้าแล้วเป็นจังไดคือได้มาพ้อรายการผมเห็น
ก็เปิดไปเรื่อยๆครับเปิดไปก็ไปเจอเขา เฮ็ดต้นไม้ต้นไรเฮ็ดไรหน้าสวนผสมที่หัวหน้าไปเบิ่งหันเบิ่งนี่มาผมก็สนใจอยู่ครับว่าตะกี้ผมก็ไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพไปรับจ้างอยู่พุ่นครับ มันนี้กลับมาอยู่บ้านก็ผมก็มาเริ่มต้นเลย ปีที่แล้วเนี่ยบ่
ครับ
ท่านว่าเนี่ยแหละผมมาเริ่มต้นไหม
ท่านว่าที่ผ่านมานี่
ครับ
ก็ผ่านมากี่เดือนเนี่ย7-8 เดือน
7-8 เดือน9 เดือนเนี่ยครับ
โอ้
ครับผม
เบิ่งรายการมา
โอ้มาโดนแล้วครับตั้งแต่ไอ้ยังก็ถึงลูกถึงคนยัง
โอ้ถึงสื่อถึงคน
ถึงสื่อถึงคนนะครับ
โอ้ครับ
แต่ว่าผมเป็นคนบ่ค่อยเข้าใจในด้านนี้นะก็เลย
ทีเนี้ยเวลาเบิ่งรายการในจังไดให้เมียเฮ็ดให้เบิ่งบ่
เมียก็เปิดเว้ยเปิดเบิ่งรายการ ผสมผสานเกษตรพอเพียงให้เบิ่งในหน้าว่าซั่นผมไปเนี่ยเปิดเบิ่งรายการได้ว่าซั่นว่ารายการไหนก็ได้ขอให้มันเป็นที่ว่าเขาเฮ็ดเกษตรเฮ็ดหยังจังซี่นะครับผม
โอ้ อ้าวมันก็มีหลายรายการ
ครับบัดนี้พอดีมาเจอของ รายการของหัวหน้านี่แหละ
อ๋อ
บัดนี้ก็เห็นว่าโอ้เพิ่นไปทั่วทีปทั่วแดนเพิ่นไปทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เพิ่นก็ไปว่าซั่นกัน
ครับ
เนี่ยรายการเนี่ยแน่นอนแม่มึงว่าซั่น ก็เลยคุยกับเมียเมียก็คุยกับเมียเมียก็เลยว่า ตามใจพ่อแล้วพ่ออยากเห็นหยังก็เฮ็ดรถถ้าสบายใจว่าซั่นว่าก็
ตอนเบิ่งนี่ก็อยู่กรุงเทพอยู่
อยู่ครับตอนผมขับรถเมล์อยู่ครับ
โอ้ขับรถเมล์สายอย่างนี่
ครับ สาย ไอ้285ครับ
285วิ่งจากสายไปสาย
พระรามเก้าใส่หน่อยครับ
โอ้ครับ
ครับรถบอครับผมครับ
ครับครับ โอ้แฟนรายการผมเนี่ยอาจจะจำคุณลุงบุญมีได้นี่ โชเฟอร์รถ
บอครับ
ปอด้วย
285ครับ
โอ้
ครับ
เมียก็เป็นกระเป๋ารถเมล์ป่ะ
เมียเป็นกระเป๋าครับ ผมพาเมียผมเอาทุกอย่าง
ครับ
เอ็ดทั้งโรงงานยังก็พอดีกันเลิกมาขับรถเมล์กันเลย
เอาเป็นยังไงคือได้
ครับ
เมื่อบ้าน
กลับมาอยู่บ้านบัดนี้พ่อก็บ่สบายครับ
โอ้
พ่อเพิ่นเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์นะ
ครับ
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน จนเพิ่นเสียจนกระทั่งทุกมื้อเนี่ยผมไม่ได้ไปไสก็อยู่แต่บ้านครับพอดีลูกเต้าก็
แล้วก็ หันมาเฮ็ดพื้นที่6 ไร่
ครับ
พื้นที่นี้แต่ก่อนเป็นจังได
ทีก็ที่หน้าธรรมดาแหละครับ ผมมาดันปีกายเนี่ย
โอ้
ดัน แล้ววันนี้ผมดันขั้นไว้วันปีนี้ผมก็เลยหาต้นไม้มาวังนี่แหละวัง เพิ่นมาเห็นงานนี้อยู่กระโดนคอเนี่ยแหละเพิ่นก็เลยแจกต้นไม้ต้นไหลมาแน่ผมก็เอามาปลูกมาหยังบัดนี้ก็เบิ่งรายการของหัวหน้าแน่ก็ ว่ามันละ มันถือใจผมนะเพราะผมเป็นคนมักป่าไม้ป่าไหลอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็เลย
เอาปรับพื้นที่จังใดแน่นะครับเว้าให้พี่น้อง
ผมเอารถไถจ้างรถไถเขาดันครับ
โอ้ดันจากใสไปใสเว้าให้ฟังแน่
นี่แหละขั้นนี่ก็ดัน
โอ้คันนี้
ครับแล้วก็ขั้นกลางก็ดัน
ครับ
ขั้นริมบนก็ดันแต่ขั้นริมนั้นผมดันแต่ผมมา ได้8 ปี 9 ปีแล้วล่ะ
เป็นหยังคือต้องดันคือมันบ่มีคันหน้าบ่
มันมีครับแต่ว่าผมต้องการขั้นหน้าใหญ่นะเพราะผมอยากปลูกต้นไม้ต้นไหลไป
อ๋อ ครับครับ
ปลูกบักม่วงบักมันกินไปอย่างที่แหละครับ
และดันใหญ่ปานใดนี่
นี่ก็จะอยู่ประมาณ2 เมตรเนี่ยว่าครับนะ
อ๋อ ตามทุน
ครับตามอัตภาพนะครับ
หมดทุนไปจาก หลายบ่
ผมเหมือนไป 4,000 บ่ครับ
โอ้ครับ
ครับ ผมก็เฮ็ดไปตามอัตภาพผมหาได้แน่ผมก็ดันไปเพิ่มเติมไป
อืม
ว่า อยากเฮ็ด ไรหน้าสวนผสมพ่อเฮ็ดแต่หน้าอะไรมันก็บ่ไหว
อืม
เฮ็ดอันนี้แน่ปลูกกล้วยปลูกอ้อยไปแน่พอได้กินได้อยากไปมือๆแหละครับผม
เอาแล้วเบิ่งรายการเบิ่ง YouTube แล้วเห็นพี่น้องทางอื่นจังหวัดอื่นเฮ็ด
ถึงใจแห้งครับ
บ่ต้องไปเบิ่งเวียไอ้เบิ่งงานเลยเนาะ
บ่ครับผม
บ่ต้องเสียค่าน้ำมันเลย
บ่เคยได้ไปใส่จักเดียวครับ ผมบ่เคยได้ไป
เติมแต่ค่าเน็ตบ่
หันมานี่ครับครับเติมเน็ตเดือนละ200ว่าเมียเติมไป
ไปได้ดูทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับผมแล้วก็เบิ่งช่องของหัวหน้าน่ะผมเบิ่ง
โอ้ดี
กับอาจารย์ยังที่ว่าอยู่ อีหยังอยู่ จังหวัดยังสิงห์บุรีหรืออุทัยป่ะ
อืม
ที่ว่าหัวหน้าไปเบิ่งนะเห็นที่ว่าแกเป็น ข้าราชการนี่เป็นยังไงนั่นนะโอ้ผมเห็นแกเห็นหน้าแกแล้ว ผม
จะเฮ็ดนี่ลุงบุญมีก็บ่มีเงินหลายปานใด
บ่ครับ
แต่ว่าใจอยากเฮ็ด
ใจอยากเฮ็ดครับ
แล้วเป็นหยังคือว่าเชื่อว่ามันสิไปรอด
มันก็รอดนะครับคนเฮาถ้าบ่ขี้คร้าน
โอ้
ผมคิดว่าเท่านั้นนะครับ
เอ้าบ่ขี้คร้านเป็นนาคือเก่าก็บ่ขี้คร้านมันก็น่าสิรอดนี่แหละ
มันก็บ่รอดหรอกครับเป็นตะนี่
เอาบ่
<laughs> ทุนก็บ่พอ
โอ้
เกี่ยวเข้ามาค่ารถไถรถเกี่ยวก็บ่พอว่าซั่นนะ
ครับครับ
ครับค่าปุ๋ยค่าหยัง อันนี้เฮาก็ ปลูกกล้วยแน่ปลูกผักปลูกหญ้ากินไปแน่นั่นแล้วครับหากินน้ำมันไปมองได้เป็นตั้มก็เฮ็ดหน้ากินข้าวไปจังซี่แหละ
เอาเฮ็ดมา8 เดือนแล้วนี่เป็นจังไดพอได้มีอยู่มีกินอยู่บ่
ก็มันก็พอได้กินอยู่ตัวละครับ
เอากินหยังแน่เนี่ยพาไปเบิ่งแน่เนี่ยเอาตรงนี้มีหยังแน่
ก็ บัก เขือปลูกบักพริกบักเขือไปนั่นแหละครับ
โอ้ และสานี่เป็นจังไดคือ จ้างไมโครมาจกบ่อร่วม
บ่ครับอันนี้ มันเป็นพื้นหน้าตัวผมดันตั้งแต่ฟังผลมานี่
โอ้และอันเนี้ย ลึกปานไหน
อันนี้ว่าเลิกแค่หัวเข้าเนี่ยครับ
อ๋อแต่ว่าพอเลี้ยงกบเลี้ยงปลาไป
ครับอันนี้ผมเลี้ยงปลาผมหัวก็จับไปครับ
อ๋อ
จับไปให้แม่บ้านผม ก็ยังที่แล้วของยังหัวหน้าเห็นยังที่แหละครับ
แต่ก่อนนี่มีหน้าอย่างเดียวนี่บ่มีปลาบ่มีหยัง
บ่ครับบ่
มีแต่หน้า
ครับ นี่ผมมาเริ่มต้นเห็นไหมนี่ที่ปลาก็ปล่อยไว้มันก็ เดี๋ยวจะเอาหัวหันมาบ้านให้เบิ่ง
ปลาในนาข้าวด้วย
ครับผม
โอ้ครับผม
นี่ก็บ้านก็ฮึบรถเดี๋ยวนี้เลย นี่ก็ลงสะอมปีนี่วัง
ครับ
นั่นแล้วก็
ก็ลุงบุญมีนี่ก็ปรับง่ายๆเนาะพอได้ดันคันหน้าให้เป็นคันหน้าทองคำ
ครับผม
ใหญ่จักน้อยนึงเนี่ยอย่างที่เห็นนี่ก็ประมาณ2 เมตร
ครับผม
ครับ
ผมว่าจะเพิ่มอีกยุปีน แล้วเขาแล้วปาน
มันจะไปเพิ่มได้จังไดที่นาก็น้อยๆนึง
เพิ่มแอบคางเองครับน้อยก็น้อยไปหมองนี้ผมก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังผมไปสั่นแหละครับ
โอ้ครับแล้วนาที่ให้เหลือสักจักไร
หน้าก็เหลือแต่ฟังปุ่นประมาณ2 ไร่ แล้วก็ออกไปนอกปุ่น5-6 ไร่นั่นตัว
พอมีนาอยู่
ครับผมนี่ก็ปลาครับปลาตะเพียนปลานิ่นครับ
อ้าวที่เห็นจำแจมจำแจมนี่ก็ปลาป่ะเนี่ย ครับผม
อันนี้
เป็นบ่อดินธรรมดาเลย
บ่อดินธรรมดาเลยครับ
แล้วลูกพันธุ์ปลานี่ไปหามาแต่ไสครับ
ผมก็ ไปซื้อเอาน้ำมันเขาขายแหละครับ กับทิศไพรัตนี่แน่
บ่ได้ไปขอทางการกรมประมง
บ่ครับบ่ครับบ่ นี่ก็ผมปลูกบักเผาน้ำหอมไว้10-20 ต้น
แสดงว่าที่6 ไร่นี่ลุงบุญมีนี่เสียค่าต้นทุนปรับที่ไป 4-5 พัน
ครับ
4-5 พันคือดันกันแทหน้าให้ใหญ่แค่นั้นเอง
ครับผม
โอ้
นี่ก็ป้ากล้วยผมปลูกวัง
ครับ
ปีใหม่เนี่ยครับอันนี้ที่บอกหัวหน้า
ครับ ครับ
นี่ก็เริ่มได้ผลแล้วครับเริ่มออกเครือออกอย่าง
ลงทุนไป 4-5 พันนี่มันพอได้ทุนขึ้นแล้วบ่
ห่วยมันได้แล้วได้แล้วครับ
ครับ
ขายปลาก็พอได้กินอยู่
อ้าว
ครับแล้ว
แต่ก่อนนี่เป็นนาข้าวอย่างเดียวนี่6 ไร่นี่ซื้อกินอย่างเดียวแม่นบ่
ซื้อกินอย่างเดียวครับ
อยากหยังก็ไปกินไปซื้อเตารถพุ่มพ่วงไปตามร้านค้านั่นบ่
ครับครับผม
เดี๋ยวนี้เป็นจังไดยังต้องซื้ออยู่บ่
นี่ก็ มันก็ซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นนะครับ
โอ
สิ่งใดที่ไม่จำเป็นก็ไม่ได้ซื้อครับ
้ ลดไปได้สัก 50% บ่
ก็ลดอยู่ครับลดอยู่ครับ
โอ้
ยอมรับอยู่
แล้วจากเบิงซื้อผมมาเนี่ยจนมาเฮ็ด8 เดือนนี่ ความมั่นใจเป็นจังไดแน่
ว่าผมก็ว่าเกือบเต็มร้อยเดี๋ยวผมแต่ผมมีทุนในยังด้วยปันนี้มันเต็มแล้วนี่
โอ้ครับ
พอทราบ
แต่สั้นแสดงว่าสื่อผมนี่บ่ได้ตั๋วได้เนี่ย
บ่ครับบ่เรื่องจริงเลยครับ
โอ้เนาะ
ถ้าผู้ใด บ่เสียให้ลองเฮ็ดเบิ่งด้วยตัวเองครับ
เนาะ
เฮ็ดตัวเองด้วยมั่นใจด้วยตัวเองนะก็เบิ่งตามสื่อที่เฮาบ่มีทุนสิไปสัมมนาไปเบิ่งงานเบิ่งการหม่องใดเขาบ่เฮาบ่จักหม่องใดจังซี่ก็ เฮาเบิ่งนำสื่อเอาเฮาก็เฮ็ดเอามันก็ได้ครับถ้าขยันวันน่ะ
บ่ได้ไปอบรมเลย
บ่ครับ
บ่ได้ไปเบิ่งเวียกที่ไส
<laughs> บ่
เติมเน็ตเบิ่ง YouTube เอา
ครับผม
ภาคเหนือก็ได้เบิ่งภาคกลางก็ได้เบิ่ง
ครับครับเนี่ยนี่ก็ปลาดุก 2,000 กว่าตัวนะครับนี่กำลังใหญ่นะครับนี่ผมบ่ดำหน้าเนี่ยผม
ลุงบุญมีก็ต้องเอาผ้าแยงมาดักมันหน่อยบ่คือว่า
ก็กันจังซี่แหละครับ
โอ้
<coughs> คือทำความสะอาดไว้กันหนูกัด
โอ้ครับ
ถ้านานั่นมาเดี๋ยวป่ามันใหญ่มันสิ อ <laughs> อก นี่ผมก็ปลูกต้นไม้ไว้หมดเลย
อ้าวเพราะว่าปลูกต้นไม้ จะได้ใช้ได้ตัดบ่
ว่ากระสร้างมันมองหันก็ไว้ให้ลูกให้หลานไปเสร็จแล้วเป็นห่มเป็นเงาออกไป เพื่ออนาคต
เป็นหยังคือปลูกยางหน้า
ผมมักครับ
จะเห็นว่าปลูกให้ลูกให้หลานเบิ่งบ่
ครับแล้วก็มันคำว่าต้นไม้ใหญ่อายุยืนเนี่ยมันหายากครับ
โอ้โห
ผมมักไปจังซั่น <coughs> มักต้นไม้ต้นไหลมัก คือผมเฮ็ดตามความ คิดเบิ่งพอในหลวงล้อเก่าพอเฮาเพิ่นไปเป็นหยังเพิ่นไปตามป่าตามดงมันก็ไป บอกให้คน รักษาป่ารักษาแดนนั่นได้ เฮ็ดนาก็ต้นไม้ก็สวนต้นไม้นาเฮาก็สวนนาไปเถอะครับ
แล้วกกไม้นั่นก็ปลูกเอง
ครับ8 ปีนี่ครับที่เขาแกกมา
โอ้
ผมปลูกได้8 ปีนี่แหละครับ
บ่ย่านมันบังหน้าบังเข่าบ่
บ่ครับ
อ๋อ
ผมว่าย่านหรอกผมย่านแต่มันอึดใหม่
โอ้ครับผม
คือถ้ามีไม้แล้วอันไหนมันก็ดีเมื่อฟืนเขาก็ได้ใส่
ครับ
ก็ นี่ผมก็หัวก็เริ่มปลูกไม้ในซุ่ม
เพื่อนก็เอิ้นว่าคันหน้าทองคำแม่นบ่นี่
ครับผม
เฮ็ดที่แรกเนี่ยเพื่อนบ้าน ข้างเคียงเพื่อน มาเบิ่งมาแย่งมาเว้าอีหยังบ่
เขาก็เว้าอยู่คือกันแหละว่าหัวดันใหญ่แท้คันหน้ามันหัว ก็ธรรมดาเนาะดันปลูกขวางว่าซั่นเนาะ
บ่นะ
คันมันคันหน้าน้อยสิปลูกอิหยังได้กินว่าซั่นเนาะ
เพิ่นมาแซวว่ายังบ่
บ่ได้ล่ะครับทุกมื้อนี่รถเขาก็ว่าดีกันได้ล่ะ
อ๋อ
จังสวนน้องข้างเคียงกันที่แรกเขาก็หัวล้อหมอบัดนี้ทุกมื้อนี่
ครับ
คนเริ่มสิเฮ็ดตามเหรอ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของ ทุกคนนะ
ครับ
มีห่มไม้ห่มไหลมันก็เย็นไปอากาศมันก็ดีไป
ต้นยางหน้า8 ปีนะครับเนาะ
ครับ
โอ้
นี่8 ปีต้นย่างนี่ครับ ผมปลูกไว้
อ้าวตอนนั้นคือปลูกหน่อยแท้
ผมปลูกเต็มหมดเลยแต่ไฟมันใหม่
โอ้
ผมมาดับว่าท่าน
อันนี้มันเหลือรอดตายบ่
ครับเหลือรอดอยู่8 9 ต้นบ่9 ต้น
โอ้มันก็ได้ห่มดีดิ
9 ต้น 10 ต้นมันก็บ่มันไม่ได้เกี่ยวหยังกันหรอกครับต้นย่างนี่
ครับ
คือมัน นั่นมามันสูงขึ้นไปแล้วมันปลายมันก็สะลุดไปแล้วมันก็บ่ไปบังให้บังหน้าผู้ใดหรอก
แสดงว่าที่เหลืออยู่นี่คือรอดตายจากไฟ
ครับผม
แต่ซุมื้อนี้เพิ่นยังเผาฟางเผาหยังอยู่บ่
บ่เผาครับแถวนี้ผมบ่ให้เผาเลยเพราะว่า ถ้าผู้ใดสิเผาต้องมาดูแลเอาเองหน้าไผหน้ามัน
ถ้าเกิดลามมาเนี่ยเขาจะปรับบ่
ก็เสียเงินครับ คือบอกกันดีๆบ่ชอบก็ซอยบ่ได้
ครับ
นั่นก็พุ่นละอีกแถวหนึ่งไปฮอดพูดละต้นยูคา
แสดงว่าคุณลุงนี่ก็มักต้นไม้อยู่แล้ว
ครับผมสิดันหมดแหละ เพราะว่าผมรอโอนให้พี่น้องก่อน
ก็ที่ก็น้อยๆนึงเนาะ
ครับ
ก็ปลูกป่าอีก
ผมก็ มักนะครับคำว่ามัก <laughs> ครับ
ครับผม
ครับมันชอบ อยู่ กับป่าไม้ป่าไหลมันก็ ลมเย็นไป
ครับ
ออกมาให้มาหน้ามันก็ไม่เสียงนกเสียงหนูห้องมันก็เป็นได้อยู่ นี่
ตอนนี้รายได้ผลผลิตอีหยังแน่ครับพี่
ก็มี หลักๆก็คือกล้วยแหละครับ กล้วยก็เริ่มได้ขายอยู่เรื่อยๆนี่จังซี่ก็อันนี้ผมปลูกกระไส้ปลูกมันปลูก
อีนี่อีหยัง
มันหาหน้าที่ไว้เสียบไว้นะครับ
ครับ หลังจากลงทุนไป 4-5 พันดันคณะแล้วเนี่ยมีลงทุนอีหยังอีบ่
ก็ซื้อลูกปลาเนี่ยเท่านั้นแหละครับ
โอ้
ก็ซื้อลูกปลาหัวอาหารแน่แล้วก็ธรรมชาติแน่ไปอย่างนั้นแหละครับผมไปตลาดผมก็เอาใบผักใบหยังขอพวกแม่ค้าเขามาให้มันกิน
แค่นั้น ครับ
ครับนี่ยังที่กับปลูกบักฮุ่งบัก
โอ้นี่คันท่านทองคำน้อยๆ
ครับ
เฮ็ดง่ายๆเนาะ
คือมันเฮ็ดด้วยความ งบประมาณตัวเองนะครับเพราะว่าเฮ็ดจังไดมันยังสิได้สุดถ้ามันได้สุดก็เฮ็ดใหญ่มันก็สิได้น้อยก็เฮ็ดเพราะนั้นคนปีหลังมาก็จัง เอาเปรียบเทียบไปอีกเอา ครับ
แล้วที่หน้านี่น้ำบ่ท่วมบ่ครับ
บ่ครับบ่ ให้เขาก็เขาบ่ให้เขาก็บ่เขาครับน้ำ
ควบคุมได้
ครับ
โอ้
ผมคันเขาผมจะให้เขาด้านพุ่นแต่มันออกมัน
ครับ
ถ้าบ่ให้เขาคือบ่เขาเลย
พยายามให้ออกทางไหน
ออกมุมพุ่นเลยครับ
ออกได้ควบคุมน้ำได้ให้มีน้ำเข้าน้ำออกได้
ครับผมเอาออกด้านนั้นครับ
อ๋อ
เวลาออกแต่ว่าปีนี้คือสิบ่ได้เอาออกดอกผมว่าสิอัดขึ้นซาไปหมด
ครับ
เพราะหน้าแล้งผมต้องใส่น้ำหลาย
ครับ แสดงว่าหน้าแรกนี่มาเบิ่งนี่ก็มีแต่สวนลุงบุญมีมั่งที่เขียวเนาะ
ครับ
บริหารจัดการให้มีน้ำ
ก็ คิดว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เฮ็ดเท่าที่แรงตัวมีพอเฮ็ดได้
กกไม้นี่ไปขอมาแต่ไสแน่นี่ครับ
ต้นไม้นี่ผม อันนี้ ตอนที่เขาจัดงาน อยู่กับโดนคอครับ
โอ้เพิ่นแจก
ครับแล้วก็อันนี้อาจารย์เสาเพิ่นก็แจกมาผมเอาน้ำเพิ่นมาประมาณ50-60 ต้น
สิให้ซื้อนี่บ่มีเงินหลาย
ครับ
โอ้ครับ
เนี่ยบัดนี้ผมก็กำลังหาทุนอยู่คันใดผมก็เดี๋ยวให้น้องพาไป เอามาเพิ่มเติมอีกครับ
เอาแล้วจะปลูกหม่องใดอีกเนี่ยมันเต็มแล้วเนี่ย
เพราะข้างหน้าผมยังไม่ทันเต็มครับ
โอ้ ครับ
ยังขั้นขวางนั่นก็มีแต่ของกินซื่อๆมีบักเขือบักแข้ง
อ๋อ อ้าวแต่ว่าป่ามันหลายมันบ่ได้มีมองปลูกของอยู่ของกินนะครับ
มันก็ แยกโซนเอาครับ
อ๋อ
ผมจะแยกโซนเอาเพราะส่วนหนึ่งไงมันเป็นป่าไป
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ทำมาหากินไปอย่างนี้นะครับผม
อ๋อครับ
ไอ้จังลอกนี่ปีนาผมก็สิ ไอ้รถไถเขาดันกลางมันนี่ ทะลุต้นกอกพุ่น
ปลูกพะยุงกับต้นกล้วยเนี่ยปลูกอยู่หลุมหุมเดียวกันเลยเนาะ
หลุมเดียวกันครับผมมาใช้ว่านาแหล่ง ผมเบิ่งใน YouTube หัวหน้าแล้วผมก็เห็นบางคนเขาเห็นเขาก็ว่าบางคนเขาปลูก 3-4 ต้นนะผมมันงบน้อย <laughs> ผมก็เลยเอาใส่ต้นนั่นละต้น
ครับ
คือว่ามันสิเย็น
เดียวกันเลย
กับมันสิเย็นย่ำแหล่ง
อืมอืมอืมครับ
แค่หน้านี่ก็ได้ไว้
ครับ
4-5 ต้น
ลุงมีอาหารปลามาให้
ครับครับครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้รอบยนต์นี่แป๊บนึงครับ แบกนี่ ปลาปลาไหลครับ
ลุงจะให้ล็อกไหน
นี่แหละครับ
ล็อกนี้ก็
ผมจะเอาลง ไอ้เบิ่งยังมือเช้ามันขึ้นเต็มอยู่
ครับ
ลอยเต็มอยู่ยังมือเช้า มันอิ่มมัน
อ๋อ
ผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
มีปลาอย่างแน่เนี่ย
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลา ไอ้ในครับ
คำนวณดูแล้วมันคุ้มค่าอาหารอยู่บ่
คุ้มครับคุ้ม
อ๋อ
นี่แต่ผมจับผมก็ได้ หลักพันอยู่
อ๋ออ๋อ
ครับ
ครับแต่ที่สำคัญคือเฮามี กินอยู่
ครับหนึ่งก็
บ่ต้องซื้อคือเก่า
มีกินแล้วก็ เอาอยากกินปลาก็ได้กินยังสินะ
อืมครับผม
ก็เลี้ยงไปเบิ่งงามสวยงามน้ำก็ไว้ถ้ากินถ้าใส่
อันนี้ลึกบ่ลึกบ่ต้องลึกปานใด
อันนี้ประมาณ2 เมตรครับ
อ๋อ
บ่อนี่น้อยผมขุดเอาดินนะครับ
ครับ
อันนี้ผมจับไปรอบหนึ่งเลย
ครับ อันนี้เลี้ยงปลาในนาข้าวเลยนี่
ผม ครับ แต่มีแปลงนี่แหละผมบ่ได้เฮ็ดในหน้าเขาเพราะว่าผม เลี้ยงผักตบชวาไว้นำ
ด้วย
อิ่มแห้ง
ครับ
เมื่อเช้าผมก็เลี้ยง
ให้อาหารนี่
ครับ
วันหนึ่งจะ ข้าว
ก็เวลาละครั้งครับเมื่อละครั้ง นี่ปลาดุกอุยครับบ่อนี่ 2,500 ตัว
โอ้ครับ
ผมปล่อยไว้
แล้วบัดที่นี่พอจะเกี่ยวข้าวนี่ เราจับปลาออกก่อน
ครับผม
หรือว่าเลี้ยงต่อไป
ก็เลี้ยงต่อไปครับจับแล้วก็เลี้ยงต่อ
แล้วจะไปปล่อยใส่บ่อไหน
คันจับก็คือจับไปขายเลยครับเอาไปเฮ็ดกินเอาไปขายครับผม
อ๋อ อายุจักเดือนครับ
ตามหลักเขาว่า6 เดือนนะครับ
อืม
ผมก็ ปีนี้เป็นปีแรกคือผมเลี้ยงคือว่านั่นผมมีแต่ถามพวกหมองผมไปซื้อลูกปลาเขาก็ว่าประมาณ6 เดือน แต่อาหารถึงกับ4 เดือน5 เดือน
ครับผม
นี่ผมเลี้ยงมือละ
ผมให้ตรงนี้หน่อย
เวลาครับ
แต่ว่าอาหารช่วงนี้มันแพงนะครับเนาะ
505 บาท ผมไปซื้อมาครับ นี่ก็สิได้จับอยู่ประมาณเดือน กันยาตุลาเนี่ยครับ ประมาณตุลาผมก็สิจับบอน
เทียบกับชีวิตซุมื้อนี่กับแต่ก่อนที่ขับรถเมล์เป็นจังไดครับ
โอ้ยทุกเมื่อมันก็มีความสุขกว่าแหละครับ
อ๋อ
คือบ่ต้องไปคิดหยังหลายนะ
อ่า
คิดอย่างเดียวว่ามื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังมื้อนี้สิไปจังไดเฮ็ดจังไดเท่านั้นแหละครับ
อ๋อครับ
คือเรื่องอื่นเฮาบ่ได้เอามาปวดหัวขับรถเมล์นี่มัน ใส่ที่ ยวดยานพาหนะใส่ที่คนใส่ที่หยังต่อหยัง มันรับผิดชอบทุกอย่าง
ครับ
อยู่จังซี่มันก็สำบายใจไปอย่างนึงก็คือเฮาต้องรับผิดชอบในชีวิตครอบครัวเฮาไปจังซั่นล่ะเฮ็ดอันนั้นอันนี้ไป
ครับ ครับผม
ครับอายุกับปานนี่แหละก็คือว่าแหละครับ มันมาเริ่มต้นถ้าสายไปหน่อยโอ้ย แต่
บ่สายนะครับ ไม่มีคำว่าสาย
<laughs> แต่เป็นสมัยแต่ผมเบิ่งหัวหน้าใหม่ๆผมโอ้ยปันเนี่ยมัน อันใดก็
มาเฮ็ด
งามไปหมดแล้วล่ะ
หลายได้เลยเนาะ
ครับ
2,500 ตัว
ครับ 2,500 ตัวครับตัวนี้
มีล็อกไหนอีกแน่ ทำนี่เนาะ
ครับ อันนี้ก็ <laughs> มีแต่ปลาธรรมชาติหลายเนี่ยปลาคอ
อ๋อ
กำลังเลี้ยงลูกคอกหลายคอกอยู่นี่
อันนี้เราไม่ต้องให้อาหาร
บ่ครับ
ครับ
ผมปล่อยธรรมชาติไปเลยอันนี้ก็ พุ่นกับปลาดุก คือกันตัวเพีย อันนี้ ผมเลี้ยงเพื่อจับเร็วอันนี้ อันนี้มันเป็นรัสเซีย
อ๋อ
ครับ
โอ้มันก็ทำง่ายๆได้นะครับเนาะ
ครับ
ทำบ่อดินธรรมดา
ครับบ่อนี่บ่เคยแห้งเลยครับ ขนาดตื้นๆนาแล้งเดือน4เดือน5เนี่ยผมสูบน้ำมาใส่ไว้ก็อาทิตย์2อาทิตย์ผมได้เพิ่มน้ำเทื่อนึง
ไม่ต้องถ่ายน้ำ
บ่ครับ ก็เอาผักตบชวามาไว้เป็นห่มเป็นเงามัน ก็ มันก็พออยู่ได้ครับ
ครับผม
ก็สิว่าสิให้มันหวือหวามันก็บ่หวือหวาชีวิตบ้านนอกเฮาก็หากินไป
ครับ
เฮ็ดอันนั้นแน่อันนี้แน่ไปจังซั่นแหละครับ
แล้วบ่อใหญ่มีอย่างบ่
บ่อใหญ่นี่ก็ปลาแหละครับ แต่ผมบ่ได้เลี้ยงอาหารมัน
ธรรมชาติ
ธรรมชาติปลานิ่นปลาตะเพียนตัวละกิโลมีครับ
โอ้ครับผม
ปลาอีสกปลายังผมปล่อยไว้
ครับ ที่ก็เอาเจาะหนึ่งเนาะ6 ไร่
ครับ แต่พอมองที่ผมเฮ็ดนี่6 ไร่ ทั้งสาทั้งหยัง
มีงานสู้มือ6 ไร่นี่
มีทุกมื้อครับ <laughs> บ่ขี้คร้าน <laughs> บอกกันง่ายๆเลยครับถ้ามันแล้วมันมีทุกมื้อล่ะ
ครับ
งานคือว่าแต่เฮามันสิพามันสร้างหม่องใดเท่านั้นเอง
อืม
ผมเดี๋ยวนี้ผมก็อยากได้ต้นไม้มา เพิ่มเติมอีกแน่ว่าซั่น
หน่อไม้หน่อไร่นี่พออยู่พอกินนะครับเนาะ
ก็ได้กินด้วยล่ะครับ 2-3 กอนี่ก็ บ่ขาดได้ล่ะ
ครับ
แต่ปีนี้ก็ได้หลายตังเติบอยู่ ค่าหน่อไม้นี่ก็ได้
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่อุปสรรคที่ยากๆแน่ๆคืออย่างครับลุง
น้ำเนี่ยผม
น้ำเป็นอย่างไรน้ำท่วมหรือว่าน้ำแรง
มันแรง
โอ้
ครับอย่างอื่นผมก็บ่ค่อยคิดปานใดดอกเพราะว่า ถ้ามันมีน้ำเฮ็ดหยังมันก็ง่ายนะ
คุณลุงนี่ยังบ่ได้เจาะบาดาลบ่
บ่ครับ
บ่มีทุนหรือจังไดหรือบ่มีน้ำ
ก็ ย้อนทุนนี่แหละครับ ได้มาแน่ก็อันนั้นได้มาแน่ก็อันนี้อยู่จังซี่ล่ะ
ถ้าว่ามีทุนนี่อยากที่เจาะอยู่บ่
จอครับผม เพราะว่าคุยกับลูกอยู่ปีนี้ เขาไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด ก็เลยว่าถ้ามีทุนก็มาเจาะบาดาลให้พ่อแน่
เอานี่ก็เผาถ่านน้ำ
ครับผม <laughs>
พอได้ใส่หรือพอได้ขาย
ก็ได้ใส่น้ำใส่ถุงขายไปน้ำมันนี่แหละครับเพราะว่าบ้านผมขายกับข้าว
อ๋อครับผม
ยังไปแรกผมก็เฮ็ดกับข้าวขาย
ครับ
ก็ยังเว้นผมก็ออกมาอยู่ที่แหละพ่อบ่ายผมก็เข้าบ้าน
ครับ
ไปซอยแม่บ้านเฮ็ด กับข้าวกับปลา
ครับ พออยู่ได้เนาะ
ครับก็พ่ออยู่ได้ครับเลี้ยงงัวก็พ่อได้ขี่มัน พ่อได้เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังไปสั่นละ
หญ้าเนี่ยก็เอาในสวนเท่านี่บ่
ครับกันในหน้าในสวนเนี่ยครับ เจียว หน้านี่ก็เจียวใบเขาเจียวหญ้าแน่
ครับ
จักน้อยก็ดึงหญ้าน้ำข้างหน้ามังปลูกของไว้เนี่ย
เอายามแรกนี่เอาพามันไปปล่อยทางไหนบ่
น้ำแรงก็ปลูกไว้น้ำหน้าเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับผม
บ่ได้
พอได้ขี่มัน
ขี่เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังอย่างนี้แหละครับนี่ ผมเริ่มปีนี้แหละ
ครับ
เอางัวมาเลี้ยงตะกี้ผมก็เลี้ยงแต่บัดนี้มันก็ลูกเต้าบ่อยู่ก็เลยขาย บัดนี้ผมมาเฮ็ดอันนี้แล้วผมหาปุ๋ยบ่ได้ยาก ของผู้ใดเขาก็หวง ก็เลย หามาเลี้ยงแล้วก็ พอได้ขี่ได้หยังเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังมันไป สานี่ก็ น้ำก็โอเคอยู่ครับคันมันซ้ำสิเฮ็ดนิดๆน้อยๆ แต่ผม ใจผมอยากเฮ็ดหมดพุ่นละบริเวณหน้าแล้ง ปลูกข้าวโพดปลูกถั่วปลูกหยังแนวว่าซั่น
ถ้าว่าคำนวณแล้วบ้านเรานี่ควรจะมีสักกี่ไร่ข้าวเนี่ยเอาครอบครัวลุงนะ
โอ้ยคันมัน
ที่ว่าพอกินนะ
ถ้าบ่มีหนี้มีสินเลยนี่2 ไร่ก็เหลือกินนะครับ
อ๋อที่เหลือก็จะทำปลาไปหมดเลย
ครับผมก็คิดว่าจังซั่นน่ะในที่ ใจผมก็ได้
ครับ
ปรึกษาลูกเต้าว่า ถ้ามันเป็นไปได้พ่อก็อยาก เลี้ยงปลาเลี้ยงหยัง แล้วก็ สิเพิ่มคันนาให้มันใหญ่อีกจักหน่อย
ครับ
พอได้ลงต้นไม้ต้นไรปลูกของอยู่ของกินไป อีหลอกนี่ผมก็ สิ ให้แล้วเขาก็ดีเขาดันให้อีกก็ดีเอาของกินมาปลูกกันเนี่ย
ครับ
ซุ่มเงาะผู้ซุ่มลำหยอกลำไยซุ่มพอกซุ่มผู้นะผม
อันนี้กระท่อมน้อย
ครับ <laughs> นอนได้พักอาศัยได้เมื่อไหร่ครับผม
นอนได้
เอามาเห็ดทั้งโคกันปวกกินหมด
ครับ
ผมก็เลยเอาไปเห็ดไว้ในน้ำ
อ๋อ ครับ
<laughs> ครับเนี่ย
เราจะติดต่อลุงบุญมีติดต่อได้ทางไหนแน่ครับเนี่ย มีเฟซมีไลน์มีเบอร์โทรยังครับ
ห่วยผมมีผมของเมียผมก็จำบ่ได้เว้ย <laughs>
เอาแล้วแต่ดวงแล้วกันเนาะ
เอาแต่ดวงครับผม
แล้วแต่ดวงถ้าดวงสมพงษ์ก็มาเจอกัน
ครับ ครับผม
อยู่บ้านนั่นนี่นะ
อยู่บ้านนี่แล้ว
บ้านนาโพเนี่ยนะ
ครับหาน้องไพรัตนี่ก็ ติดต่อไพรัตนี่ก็เห็นผมหล่นแล้วครับ
ครับผม
ครับ
ลุงบุญมีมีอย่างฝากข้อคิดให้ลูกหลานทางอื่นบ่ที่เบิ่ง้รายการอยู่ที่
โอ กะ
จากเบิ่งคนอื่นมาต่อได้ที่นี่ให้คนอื่นเบิ่งเจ้าของบ้างเด้อ
ครับ กะสุดแท้แต่พี่น้องให้พิจารณาเอาแหละครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดคิดว่าเฮ็ดแล้ว เฮาเฮ็ดแล้วมันสิไปรอดบ่ เฮาเฮ็ดแล้วมันสิได้บ่นี่ก็ ตัดสินใจเอาเองแต่ว่าถ้า ตัดสินใจเฮ็ดเลยมันก็ดีครับ แต่จังผมนี่ผมก็ว่ามันดีอยากให้พี่ให้น้องทุกคนล่ะ เฮ็ดหน้าแน่เฮ็ดอันนั้นอันนี้แน่เล็กๆน้อยๆไปผสมผสานไป มันก็มีความสุขเฮาอยู่ได้ย่ำเฒ่าก็ได้
ครับ
ครับ ก็ได้ส่ำนั้นแหละครับผม
เข็ดไปเนาะเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งเรื่อยๆเด้อ
ครับผม ครับ
ว่าต้นไม้กกไม้นี่มันโตเป็นจังไดแน่ที่น้อยๆหนึ่ง6
ครับ
ไร่
ครับ
ยามโตไปเป็นจังได
ครับผม
อ้าวคุณลุงเด้อให้กำลังใจเด้อครับเด้อ
ครับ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 ผม
ขอบคุณครับ
บ่งึดบ่งึดไผสิรวยก็สร้างเขาให้หน้าน้ำเขาละซ้ำนี่ก็พออยู่เงินคำกำแก้วละเบิดแล้วก็จูลูมันสิเอาหยังมาสู่กับแนวอยากแนวกินเงินคำกำแก้วละเบิดแล้วก็จูลูมันสิเอาหยังมาสู่ กับแนวอยากแนวกิน ข่อยเงินบ่หลายแต่บ่อึดอยากอึดกิน ข่อยเงินบ่หลายแต่บ่อึดอยากอึดกิน